สวัสดีครับนี่คือเคลียร์ริมเส้นนะครับก็ติดตามกัน2ช่องทางเป็นประจำในทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับทั้งทาง Facebook Thairath Sport ก็ยังไงฝาก กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยรวมถึง YouTube นะครับไทยรัฐออนไลน์ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วงนี้เนี่ยผมคงจะเน้นเรื่องของซีเกมเป็นหลักเลยนะครับเนื่องจากว่าก็มีหลายเรื่องที่เราคงจะต้องมาเคลียร์กันทั้งความสำเร็จของนักกีฬาหรือแม้แต่ในช่วงของการแข่งขันที่มันอาจจะตะกุกตะกักด้วยนะครับทั้งก่อนจะเริ่มหรือว่าระหว่างทัวร์นาเมนต์คงจะมีหลายเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่เราต้องพูดคุยกัน ก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับเราอยากจะคุยถึงเรื่องความพร้อมของเจ้าภาพซีเกมในครั้งนี้อย่างกัมพูชานะครับกับโอกาสครั้งสำคัญของพวกเขามันก็มีทั้งมุมที่อาจจะไม่ดีหรือมุมที่เป็นความน่าประทับใจที่แต่ละชาติเขาจะมีความภาคภูมิใจของเขานะครับในการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาที่ถือว่ายิ่งใหญ่สุดในอาเซียนอยู่แล้วนะครับด้วยความที่กัมพูชาเนี่ยไม่ได้เป็นมหาอำนาจของหลายชนิดกีฬาเขาก็จะพยายามนะครับโปรโมทประเทศของตัวเองและสิ่งสำคัญเนี่ยทุกชาติเริ่มทำกันจนมันอาจจะต้องมาตั้งคำถามกันแล้วในการแข่งขันครั้งหน้าที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับว่าเราจะทำแบบเขาหรือเปล่าหลังจากที่จุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็เคยมีบางชนิดกีฬาที่เป็นกีฬา ถามว่าเป็นกีฬาสากลไหมเนี่ยมันก็มีการแข่งขันกันแต่อาจจะไม่ใช่กีฬาสากลซะทีเดียวแต่ว่าชาติอื่นช่วงหลังเนี่ยมาเต็มจัดเต็มกันมากนะครับจนกัมพูชานี่ก็โอ้โหมีกระแสหลายชนิดกีฬานะครับแต่เราพูดถึงความตื่นตัวของเขาก่อนละกันเพราะว่าถ้าเราเห็นภาพบรรยากาศของคนที่ ไปต่อแถวเพื่อรอรับบัตรเข้าชมการแข่งขันทุกชนิดกีฬานะครับคือครั้งเนี้ย เล่าให้ฟังเผื่อว่าใครจะมีโอกาสเดินทางไปที่กัมพูชาคงต้องไปหาบัตรกันหน้างานแล้วอาจจะต้องเจอเรื่องของบัตรผีหรือว่าบัตรโกงราคาหรือว่าบัตรราคาแพงอะไรก็ตามที่มันอาจจะไม่มีที่มาที่ไปของราคาด้วยซ้ำไปเพราะว่า เราน่าจะจำกันได้ว่าก่อนหน้านี้ มีประเด็นว่าค่าลิขสิทธิ์ก็อาจจะขายกันแต่ละชาติก็เสนอตัวเลขไปไทยเราก็ไม่ยอมเพราะว่าโดนตัวเลขสูงมากนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ย20 กว่าล้านสุดท้ายเคลียร์กันได้สมเด็จฮุนเซนซึ่งแน่นอนแหละครับก็กำลังจะเลือกตั้งพอดีก็ต้องหาคะแนนเสียงด้วยบอกว่าฟรีเลยลิขสิทธิ์ไม่ต้องซื้อนะทุกชาติเอาไปถ่ายก็ว่ากันไปก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมตามปกติจากนั้นครับเรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขันทุกอย่างคนก็ทำการบ้านกันว่าเฮ้ยมันจะมีราคาเท่าไหร่ตอนแรกก็มีออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายก็บอกว่าฟรีดูฟรีไปเลยเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ปุ๊บจองก่อนอย่างแรกอยากไปดูสนามนี้จองไว้ปุ๊บแล้วก็มันจะมีวันที่คุณต้อง ไปรับบัตรตัวจริงนะครับซึ่งมันก็แน่นอนแหละ บัตรสมมติว่าสนามมีความจุเป็นหมื่นเนี่ยคนมันก็ไปต่อกันหมดภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็ควรจะเน้นเรื่องของฟุตบอลเพราะฟุตบอลเนี่ยคนดูค่อนข้างเยอะนะหมื่นกว่าก็ไปกันน่าจะเกินความจุไปแย่งเอาบัตรกันนะครับจากการที่กดจองในแอปพลิเคชันไปก่อนเอาแอปไปยืนยันหน้างานรับบัตรมา เราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหแต่ละเกมนี่คนให้ความสนใจมาก อย่างเกมกับเจ้าภาพเนี่ยจุสัก 50,000 คนเนี่ยไม่แปลกนะครับเพราะว่ายังไงเหมือนบ้านเราอะถ้าไทยแข่งเราก็อยากดูแต่สุดท้าย ไปดูบางสนามเช่นสนามของไทยเจอกับสิงคโปร์เกมแรกเนี่ย บัตรหมดเกลี้ยงเลยนะครับเราก็โอ้อุ่นใจว่าเฮ้ยคนกัมพูชาตื่นตัวอยากไปดูนักกีฬาธงนักกีฬาไทยเราก็บอกโอ้โหนักกีฬาไทยดังเว้ยคนสนใจอ่านข่าวสุดท้ายพอไทยแข่ง คนไม่ค่อยไปเว้ย งงเหมือนกันแล้วจะไปต่อแถวเอาบัตรกันเพื่ออะไรใช่ไหมเสียเวลากันไปเยอะแยะแล้วก็กลายว่าไอ้คนที่ตั้งใจจะไป ก็ต้องไปหาบัตรหน้างานซื้อบัตรเอาบ้างบางทีเอาขอเข้ามาได้ก็ดีไปนะครับซึ่งก็ได้รับข่าวสารเรื่องนี้จากกองเชียร์ ของบ้านเราอย่างนลิมนะครับซึ่งก็เดินทางไปเชียร์อยู่แล้วเขาก็ยืนยันว่าเฮ้ยไปเนี่ยก็หาบัตรไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายก็เข้าได้นะแต่ก็วิธีการมันก็คงมีไม่กี่แบบที่เราบอกกัน พอกลับมาคุยเรื่องนี้ครับเรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขันเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เจ้าภาพต้องรีบแก้แล้วครับถึงมาเตือนกันก่อนเพราะว่ากีฬาอย่างฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อว่าคนเบียดเสียดกันเนี่ย ก็พร้อมแหละจ่ายก็ต้องจ่ายนะครับมันก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับกีฬาที่มันฮอตฮิตแต่ว่ากีฬาเพศอื่น ที่อาจจะไม่ได้มีผู้ชมเยอะแยะมากแต่คุณไปเอาบัตรกันไว้จองกันในแอปเรียบร้อยกลายว่าคุณไม่ไปไอ้คนที่อยากไปก็ไม่ได้ดูนะนี่คือสิ่งต้องแก้ไขนะครับอย่างแรกเลยไม่ใช่ว่าจัดกันมันผ่านไปนะบอกกระแสดีบัตรหมดแต่สุดท้ายคนไม่ไปบรรยากาศไม่ได้นะครับนี่คือหนึ่งเรื่องซึ่งเดี๋ยวคงจะมีข่าวสารตามมาแน่แหละครับเรื่องของการจัดสรรบัตรนะครับระบบการเดินทางต่างๆโรงแรมที่พักหมู่บ้านนักกีฬาก็มีปัญหาออกมาเช่นเดียวกันแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับเหมือนคุยกับน้องๆทีมงานที่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ถึงขั้นนักข่าวของเวียดนามเนี่ยนะครับ ก็คือโดนไล่กลับประเทศไปเลย ยึดบัตร ID card ก็คือบัตรประจำตัวที่ไปทำข่าวเขาเนี่ยนะครับคือใครเป็นนักข่าวจะต้องมีบัตรพวกนี้แล้วมันก็จะบอกโซนว่าคุณจะเข้าได้ตรงไหนบ้าง ของสนามนะครับบางที่ก็ไม่สามารถเข้าได้บางที่ก็ไปรอสัมภาษณ์นักกีฬาได้หรือว่าเข้าไปในบางจุดได้ กลายเป็นว่าไปไล่ นักข่าวกลับประเทศไปเพราะว่าไปทำผิดกฎเขาก็คือว่าไปนำเสนอข่าวที่ทำให้ประเทศเขาเสื่อมเสียแต่ปัญหาข้อเท็จจริงมีไหมมีสิครับถ้าไม่มีเขาจะนำเสนอข่าวได้ยังไงก็ต้องไปแก้ไขที่ต้นเหตุนะครับไม่ใช่ไปแก้ที่ปลายเหตุเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณก็ต้องไล่นักข่าวทุกช่องกลับหมดแล้วครับพอดูทรงแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าปัญหาน่าจะเยอะมากนะครับถึงณเวลานี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุทั้งที่ต้นเหตุเนี่ยมันควรต้องรีบแก้ก่อนพิธีเปิดการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเนื่องจากว่าระบบสาธารณูปโภคนักกีฬาหลายสมาคมนะครับที่เดินทางไปหรือกำลังจะเดินทางไปก็บอกเหมือนกันว่ายังไม่แน่ใจเรื่องที่พักไม่เป็นไรถ้าลำบากมากออกมานอนข้างนอกก็เดี๋ยวประสานกันไว้ล่วงหน้าแล้วอาหารการกินมีนะครับคนทำอาหารไทยได้ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายการเดินทางเนี่ยถ้าไม่คุ้นเส้นทางก็ลำบากเหมือนกันครับระบบสาธารณูปโภคนะครับซึ่งสมเด็จฮุนเซนก็บอกเอาไว้ว่ามันจะดีก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของระบบการสื่อสารข่าวล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จขนาดไหนแต่เขาบอกว่าในสนามแข่งขันอย่างเช่นตัวอย่างของมอดกเตโชเนี่ยนะครับ คือตอนนี้ที่กัมพูชามีปัญหาหลักๆเลยคือเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi ครับเพราะว่านักข่าวเราไปเนี่ยนะครับโอ้โหก็จะคุยกัน นึกว่าอยู่คนละโลกครับคือคุยกันแล้วเนี่ยงงมากนะครับถามไปอีกทีนึงตอบไปอีกประมาณนาทีนึงครับแล้วก็ถามไป3คำถามแล้วคำถามแรกก็ไม่ให้ตอบเลยนะครับแล้วอยู่ดีก็หายไปเลยนะครับหายไปเลยเราก็นึกว่าเฮ้ยนักข่าวเราเป็นอะไรหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ยต้องไปใช้สัญญาณ Wi-Fi ของประเทศเรานะครับซึ่งก็มีซิมที่เขาให้ไป ถึงจะคุยกันพอรู้เรื่องนี่คือสิ่งที่จะเป็นปัญหาแน่นอนเพราะตอนนี้คนยังไม่เยอะ ปัญหามันยังแยะขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าคนมันเยอะทั้งนักกีฬาทั้งคนดูนักข่าวและแฟนบอลหรือแฟนกีฬาทุกอย่างจากประเทศใกล้เคียงเนี่ยเดินทางไปมันจะขนาดไหน สนามมรดกเตโชก็เลยมีข่าวมาบอกว่าเดี๋ยวเขาลงทุนไปตัวเลขเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็โอ้โหน่าจะเท่าไหร่อ่ะ $500,000 $500,000 นี้ก็อ่ะตีซะกลมๆมาเกือบ20ล้านแล้วกันนะครับเกือบ20ล้านบาทปรับระบบ Wi-Fi ทั้งหมดเลยแต่คราวนี้ฟังให้ดีนะครับนี่คือสนามมรดกเตโชอย่างเดียวซึ่งเป็นสนามหลักซึ่งตรงนี้มันก็จะมีสนามที่มันเป็นคล้าย sport complex หลายชนิดกีฬา ก็ต้องมาดูว่าในสนามเนี่ยถ้าสัญญาณดีอันนี้เขาเคลมมาว่าตัวเลขเนี่ยประมาณสักเกือบ20ล้านมันก็เยอะนะกับการปรับระบบ Wi-Fi แต่มันจะอยู่เฉพาะในสนามเท่านั้นบริเวณตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าพอออกนอกสนามมันจะเป็นยังไงและที่สำคัญเนี่ยถ้าใครนะครับเคยไปดูพวกคอนเสิร์ตหรือไปดูกีฬาที่มันคนเยอะๆเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยนะครับคือคุณอาจจะไม่ใช้ Wi-Fi ใช้ของส่วนตัวเนี่ยที่เป็นแพ็กเกจ Wi-Fi ของตัวเองเนี่ยบางทีมันก็ใช้ได้ไม่เสถียรนะครับก็ต้องมาดูว่าตรงนั้นเนี่ย เขาจัดการยังไงเพราะเขาบอกว่าเปิดฟรีให้หมดเลยสมมติว่าใครเข้าไปในสนามเนี่ยคุณสามารถใช้ได้หมดก็จะมีรหัส Wi-Fi ติดเอาไว้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่ได้ไปก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอนะครับรอเขาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆเนี่ย ก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับนักข่าวที่ไปหรือว่าคนที่อาจจะต้องส่งภาพอะไรมา กลับมาเพื่อทำงานเนี่ยอาจจะต้องเตรียมแผน2ไว้ด้วยนะครับเพราะถึงณขนาดนี้เนี่ย 2-3 วันที่นักข่าวของเราไปอย่างคุณทันทัศน์นี่ก็ลำบากเหมือนกันในการใช้ชีวิตนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่นำมาฝากกันกับเรื่องที่เป็นเรื่องพื้นฐานซึ่งกัมพูชานี้อาจจะต้องเตรียมรับมือกับปัญหาตรงนี้ไว้แต่ผมว่านะคือเขาจัดครั้งนี้เนี่ยมันเป็นครั้งแรกของเขามันอาจจะเป็นคำว่าครั้งแรกมันก็มีความผิดพลาดเสมอแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องช่วยกันแก้ไขเพราะว่านี่คือมหกรรมกีฬาที่เป็นอะไรที่มันควรจะพัฒนาและก้าวไปข้างหน้าก็มองว่าต้องให้โอกาสกันนั่นแหละถึงจะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะมองมันเป็นแง่บวกแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับ ส่วนเรื่องของการแข่งขัน ถ้าพูดถึงปัญหามันก็มีกันมาตั้งนานแล้วแหละครับถ้าอย่างในบ้านเราซีเกมที่จังหวัดนครราชสีมาในปี 2007 เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการบรรจุกีฬาซึ่งเป็นหมากรุกไทยนะถ้าเราจำกันได้นะก็ถ้าเราพูดถึงกีฬา สากลเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันควรจะมีครบอยู่แล้ว ในโอลิมปิกมีเท่าไหร่เนี่ยมันควรจะบรรจุให้ครบแล้วคุณจะเอากีฬาสาธิตอะไรมาก็ตามเนี่ยคุณก็บรรจุมาแต่จะบรรจุเหรียญไหมเนี่ยผมว่าก็แล้วแต่มนตรีซีเกมจะไปคุยกันนะครับแต่การบรรจุเหรียญมันก็มีผลต่อการนับเหรียญรวมเหมือนกันถ้าเกิดคุณบรรจุกีฬาที่คุณถนัดเข้าไปคุณได้เหรียญเยอะมีโอกาสในการเป็นเจ้าเหรียญทองมันคือชื่อเสียงของประเทศแต่การพัฒนากีฬาที่แท้จริงของซีเกมคือเกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนา ให้ชาติในอาเซียนด้วยกันเนี่ยได้แลกเปลี่ยนผลงานกันแล้วดึงกันขึ้นไปในระดับเอเชียวันนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะครับก็ต้องไปทบทวนว่าเจ้าภาพในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำแบบนั้นจริงหรือเปล่าถ้าพูดถึงทางกัมพูชาเนี่ยนะครับในครั้งนี้เนี่ยก็มีหลายชนิดกีฬาที่ฮอตฮิตมากเลยคือกุนขแมร์นะครับกุนขแมร์เนี่ยก็ได้อ่านติดตามข่าวสารมาตลอดนะครับณวันนี้กติกาที่ออกมาเนี่ย มันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนมากนักซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวคนดูทางบ้านอาจจะได้มีโอกาสเห็นผมก็จะรอดูเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าเกิดก่อนมวยไทยหรือว่ามันจะมีโอกาสที่จะไปถึงระดับโลกได้จริงๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยของเราเนี่ยก็คือต่อยบนเวทีมวยนะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นสากลอยู่แล้วแต่ว่าเราก็มีกติกาชัดเจนนะครับหมัดเท้าเข่าศอกแล้วก็3ยกนะครับ5ยก ยกละ3นาทีซึ่งส่วนใหญ่มวยไทยจริงๆมันคือ5ยกแต่ช่วงหลังเนี่ยก็อาจจะไปปรับกติกานะครับเพื่อให้ต่างชาติเนี่ยได้สู้กับเราสูสีหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่า เล่นกันประมาณสัก5ยกเนี่ยฝรั่งเขาเต้นสู้เราไม่ได้เพราะเราเต้นประมาณยก1ยก2ยก3ยก4ยก5เรามาต่อยนะครับมันก็เลยกลายว่าเฮ้ยมันก็ไปกันไม่ได้คราวนี้ถ้าเรากลับมาตรงนี้ประเด็นของกุนขแมร์เนี่ยถ้าจะให้พูดถึงสถานการณ์ณตรงนี้ครับกติกาที่ออกมาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมี5ยกนะครับยกละ3นาที ไปมาเนี่ยถ้าฟังแล้วเนี่ยคล้ายๆ MMA นะ MMA เนี่ยก็5ยกนะครับยกละ5นาทีแต่ว่าจริงๆก็มี3ยกด้วยนะครับ3ยกก็ยกละ5นาทีแต่คราวนี้ ผมจะไม่รู้กติกาไส้ในว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าไอ้ตัว regulation กติกาเนี่ยเราก็พยายามคุยกับน้องแล้วว่าเฮ้ยมันหาที่ไหนก็ไม่มีนะครับแล้วอย่างนึงคือพอไทยเราไม่ได้ไปเข้าแข่งขันในกุนขแมร์เนี่ยเราก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวตรงนั้นแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ย จากดราม่าในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่าเขาก็เอากติกาเรานั่นแหละของมวยไทยไปปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่า กีฬาเนี้ยพอมันต้องบรรจุเป็นกีฬานานาชาติเนี่ยมันต้องมีการเขียน regulation ให้ชัดเจนก็เป็นว่ารู้มาเท่านี้แหละครับว่าต่อยกัน5ยกนะครับยกละ3นาทีแล้วก็ต่อยกันในกรงสี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่ารายละเอียดมันจะเป็นยังไงเพราะว่าก็ทราบมาเท่านี้เหมือนกันยังไม่รู้และอยากติดตามมากนะครับว่าถ้าต่อยมาแล้วมันเหมือนมวยไทยสุดท้ายมันต่างกันยังไง มันต่างกันยังไงแล้วมาเคลมกันเนี่ยว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังอะไรดีกว่าเนี่ยเอาทำไม ไม่ไปสร้างให้มูลค่ามันมีด้วยตัวเองทำไมต้องไปเคลมทับกันเองผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนี่คือกุนขแมร์ก็เดี๋ยวไงรอติดตามแล้วกันผมเชื่อว่าจะเป็นกีฬาที่ตอนแรกคนไม่สนใจหรอกแต่พอไปมามันมีเรื่องของความเป็นชาตินิยมด้วยนะครับแล้วก็มีข่าวจริงข่าวหลอกต่างๆมันก็ทำให้เรานั้นเกิดความสนใจขึ้นมา อีกหนึ่งเรื่องครับที่อาจจะต้องพูดถึงกันก็คือ หมากรุกเขมรนะครับคือแต่ละชาติเขาก็มีกีฬาของเขานั่นแหละ ซึ่งหมากรุกเขมรเนี่ยทีมงานของเราก็มีโอกาสได้ไปติดตามนะครับการทำข่าว ประเด็นที่อาจจะอยู่ในจุดสนใจก็คือกติกาเนี่ยเคลียร์กันยังไง นะครับถึงต้องมีการถกเถียงกันในวันแข่งขันและก็ระหว่างการแข่งขันด้วยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย มันต้องมีคนที่เข้าไปช่วยในการสังเกตการณ์แล้วก็สามารถประท้วงได้นะครับ แต่ก็เขาไม่ให้เข้า นี่คือหนึ่งเรื่องที่ต้องคุยกันกับ2ก็คือคู่ของไทยก่อนหน้านี้ที่ลงแข่งขันเนี่ยนะครับคือเรามีโอกาสจะหลุดเข้าไปเนี่ยได้เหรียญได้อยู่แล้วแต่ไปเจอนักกีฬาเวียดนามเอาเป็นว่าไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากนะครับ คือเขาทำตัวหมากล้มเช่นแบบเขาจะมีเรือมีขุนมีอะไรเงี้ยก็เหมือนคล้ายๆหมากรุกไทยนั่นแหละเท่าที่ผมดูนะ เขาก็ทำล้มไปเสร็จแล้วเนี่ยกติกาคือถ้าเกิดว่าทำตัวหมากล้มเนี่ย3 ครั้งเนี่ยคือคุณต้องถูกจับฟาวล์แล้วแพ้นะครับไปมาเนี่ย เฮ้ย ตามกติกาตามภาพที่เห็นเนี่ยอันนี้ฟาวล์จริงนะแล้วก็มีกรรมการยืนดูหมดเลยนักกีฬาไทยเราก็ประท้วงไปบอกว่าเฮ้ย อันนี้เขาฟาวล์ครบ3 ครั้งแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ปรับแพ้เขา ไอ้นักกีฬาฝั่งเวียดนามก็รีบจับ ของที่ล้มขึ้นมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกรรมการบอกว่าไม่เป็นไรไม่ฟาวล์หรอก เอา แล้วอะไรวะเนี่ย งงเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็งงที่1งงที่2ก็คือเรื่องของการจำกัดอายุนักกีฬา ก็เคาะกันไปแล้วว่าถ้าอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยคือลงแข่งขันไม่ได้ ของเราก็คิดไปแล้วแหละว่ามันต้องมีแน่ๆซึ่งชาติอื่นเขาก็มีตัวเต็ง กับกีฬาหมากรุกเนี่ยนะครับคือไม่ว่าจะเป็นหมากรุกไทยหมากรุกเขมรอะไรเงี้ยผมว่าสุดท้าย pattern มันเดิมมันก็เหมือนกันแหละวิธีการมันน่าจะไม่ต่างกันมากเราก็มีนักกีฬาที่อายุน้อยๆเป็นตัวเก่งเป็นความหวังที่จะคว้าเหรียญ เช่นเดียวกันชาติอื่นๆเขาก็มีพอคุยกันแล้วบอกว่าเฮ้ยนักกีฬาอายุต่ำกว่า18ก็คือแข่งไม่ได้นะของเราก็ชัดเจนว่าทำตามกติกาก็คือไม่เอาไปชาติอื่นเขาก็ไม่เอาไป แต่มันกลายเป็นว่า อ้าวกัมพูชาอาจจะไม่มีนักกีฬาอายุขนาดนี้ไม่ว่ากันแต่นักกีฬาของสปป.ลาวอ้าวมีเด็กไปแข่งนี่อายุไม่ถึง18ไปแข่งได้ อ้าวพอถามไปปุ๊บกลายเป็นว่าให้คำตอบกันไม่ได้อีก ก็เลยต้องมาพูดคุยกันว่าแล้วหลังจากนี้ พอเข้าสู่วันแข่งขันที่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งระหว่างที่เราทำรายการกันอยู่เนี่ยก็มีการแข่งขันกันอยู่ กติกาความชัดเจนในแต่ละประเภทมันจะเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่ผมว่ามันยังคงผูกพันไปกับซีเกมมาตลอดนะครับถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าโอ้ยไทยอย่าไปแข่งเลยถ้าเกิดว่าเจ้าภาพว่าคิดแบบนี้คือเราอาจจะคิดแบบนั้นซะทีเดียวไม่ได้เพราะว่า อันไหนที่ไม่สากลเราก็ไม่ต้องไปแข่งนะครับถ้ามองในแง่นั้นแต่บางสมาคมกีฬาเรามี และ นักกีฬาฝึกซ้อมมาแล้วเมื่อเจ้าภาพเขาปรับจากหมากรุกสากลเป็นหมากรุกเขมรอะไรเงี้ยถ้ากติกาเหมือนกัน นั่นคือหนึ่งเรื่องที่เราเสียงบประมาณในการจัดการ ฝึกซ้อมนักกีฬาเก็บตัวนักกีฬาไปแล้วครับนักกีฬาทุกคนก็ควรจะได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ในการลงแข่งขันและมันก็มีเรื่องของเงินอัดฉีดด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเห็นใจนักกีฬาด้วยอันไหนไปได้ก็ไปแต่ถ้าเกิดมันไม่สากลมากเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับการไม่ส่งไปนะครับเพราะว่ามันยังมีทัวร์นาเมนต์อื่นที่เราสามารถจะพัฒนาได้อีกเหมือนกันซึ่งสิ่งที่จะเป็นเครื่องตอกย้ำว่าซีเกมจะมีคุณภาพไหมเนี่ยคนก็จับจ้องมาว่า ทุกชาติประท้วงหมดนะครับจะมาเริ่มต้นที่ไทยได้ไหม กับการแข่งขันในครั้งต่อไปนะครับซึ่งเราจะเป็นเจ้าภาพก็ต้องดูแหละครับว่าเราจะมีกีฬาสาธิตมีกีฬาแปลกๆอะไรหรือเปล่าที่บรรจุไปแต่ผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพนะของไทยไม่มีเนี่ยเราก็สามารถอยู่ใน หัวของอาเซียนได้อยู่แล้วแต่จะเป็นเจ้าเหรียญทองหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องโฟกัสมากกว่า เรื่องท้ายๆครับถ้าถามว่ามุมดีๆมีไหม ผมว่าจริงๆในซีเกมทุกๆครั้งไปนะครับมันก็จะมีเรื่องที่เป็นสีสันอยู่แล้วแต่ความตื่นตัวถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้กัมพูชาน่าจะยืนหนึ่งจากการที่เขาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสจัดการแข่งขันกีฬาที่เป็นมหกรรมกีฬามานานแล้วนะครับหลายสิบปี ก็ทำให้ภาพที่เราเห็นนะครับน้องๆหนูที่ไปดูกีฬารู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่ใหม่ในชีวิตเขา คือประสบการณ์ในการรับชมทางโทรทัศน์การถ่ายทอดเนี่ยผมว่าทุกคนดูกันได้แต่การไปสัมผัสกับบรรยากาศเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยและมันเป็นมหกรรมกีฬาที่ทุกชาตินะครับไปลงแข่งขันที่นั่น ก็เป็นการโปรโมทประเทศไปด้วยเห็นน้องๆหนูนะครับออกไปเต้นกันข้างสนามคือแน่นอนแหละของพวกนี้ ถ้าไม่เปิดให้ดูฟรีอาจจะไม่ได้เห็นกลุ่มคนที่หลากหลายขนาดนี้ขนาดพระเนี่ยนะครับยังเห็นไปในสนามกันเลยและที่เป็นภาพที่ผมคิดว่ามุมดีๆมันก็มีและมันควรจะต้องต่อยอดและก็ให้เจ้าภาพเนี่ยมีความพร้อมมากเพียงพอเพื่อทำให้คนพวกนี้รู้สึกอินกับซีเกมไปอีก อย่างเช่นบรรยากาศในลานวัดเราก็จะเห็นภาพคนนะครับ ไปอยู่กับพระ แล้วก็เปิดจอโปรเจคเตอร์ดูกีฬานะครับเชียร์กีฬาที่มีการถ่ายทอดรวมถึงพิธีเปิดการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้นผมว่ามันคงจะคึกคักแบบนี้ต่อไปอีกเยอะแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่ ควรจะต้องรักษาไว้สำหรับเรื่องของความตื่นตัวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีของทางกัมพูชาอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะต้องมาดูอีกหลังจากทัวร์นาเมนต์เริ่มขึ้นก็คือการจัดการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักกีฬามาเยอะขึ้นเนี่ย คุณจะทำยังไงในการที่จะ จัดสรร แล้วก็จัดโปรแกรมทั้งเรื่องของการแข่งขันและการฝึกซ้อมนะครับการฝึกซ้อมเนี่ยถ้าณตอนนี้ชัดเจนสุด ฟุตบอลอาจจะถูกพูดถึงเยอะหน่อยเพราะว่าฟุตบอลตอนแรกเนี่ย จัดสนามซ้อมใหม่ที่หนึ่ง สุดท้ายบางวันโปรแกรมมีเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ต้องเข้าใจว่าบางครั้งไทยเราซ้อมเพิ่มอันนั้นพอเข้าใจได้โปรแกรมก็อาจจะขอเจ้าภาพไปว่าเฮ้ยสนามไหนก็ได้ถ้าเรามีโปรแกรมเพิ่มแต่สนามหลักในการฝึกซ้อมที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันควรจะต้องชัดเจนในทุกๆวันจะต้องมีการ recheck กันตลอดนะครับแทบจะเป็นรายวันเลย ของไทยเราเนี่ยหลังจากจบโปรแกรมสิงคโปร์ก็ไปซ้อมอีกสนามหนึ่งคราวนี้สภาพสนามมันไม่เหมือนกันครับ บางที่เป็นหญ้าใบใหญ่หญ้าใบเล็กอะไรเงี้ยถามว่านี้เป็นข้ออ้างไหม ก็แน่นอนนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเป็นข้ออ้างเพราะว่าเฮ้ยสุดท้ายคู่แข่งก็เตะในสนามเดียวกับคุณแหละในวันแข่งขันจริง แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องคุยกันก็คือว่ารายละเอียดในการฝึกซ้อมถ้าเป็นฟุตบอลอาชีพนะครับเราพูดถึงจุดนี้เนี่ย ทีมที่เล่นบอลกับพื้นก็ต้องการความชัดเจนในการเล่นในสนามที่ใกล้เคียงกับสนามแข่งขัน เนื่องจากว่าน้ำหนักในการจ่ายบอลทิศทางในการวิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ความคุ้นชินซึ่งเวลาในการเก็บตัวมันก็น้อยอยู่แล้วครับพอเปลี่ยนไปซ้อมแต่ละที่เนี่ย สิ่งที่เคยจ่ายสิ่งที่เคยยิงสิ่งที่เคยเปิด น้ำหนักมันแตกต่างมันเปลี่ยนไปหมดนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่โค้ชหลากก็ได้ให้สัมภาษณ์และบอกว่าจริงเรื่องของอากาศร้อนเนี่ยไม่ได้พูด ให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยชาติอื่นก็แข่ง4 โมงเหมือนกันก็พูดด้วยความเป็นห่วงว่าอยากให้มีการจัดการที่มันดีกว่านี้หน่อยเรื่องของเวลาไม่ได้ยากเลยแข่งช้ากว่านี้หน่อยสักนิดนึงไหม เพื่อให้นักกีฬา ได้วอร์มช้ากว่านี้เพราะว่าถ้าเตะ4 โมงเนี่ยคนบอกว่าเฮ้ยเตะ4 โมงไม่เป็นไรเดี๋ยวแดดก็หมดแต่มันไม่ได้เตะทันทีครับวอร์มเนี่ย บ่าย 3ถึงก่อนเนี่ยผมว่าอย่างน้อยต้องมีบ่ายโมงนะครับประชุมทีมผู้จัดการทีมอะไรกันอีกนะครับแล้วก็วอร์มคือนักกีฬาใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะแต่เราพูดกันถึงซีเกมมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วคนถึงบอกครับว่านี่แหละมันคือซีเกมแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมจะบอกไว้ในช่วงท้ายนี่ก็คือว่า ถ้าเรายอมแพ้กับมันนะครับเราก็จะบอกได้แค่ว่านี่มันคือกีฬาที่เป็นกีฬาที่ไม่สากลอย่าไปสนใจมันเลยอย่าไปให้ค่ามันเลยอย่าไปแข่งมันเลยนี่คือกีฬาพื้นบ้านแต่นักกีฬาคิดแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะหลายคน สำหรับซีเกมคือจุดเริ่มต้นของการเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วต่อยอดไปอะไรที่เป็นปัญหารับรู้ไว้แน่นอนครับคุณต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุไม่ใช่มองปลายเหตุว่าซีเกมไม่ดีอย่างงู้นงี้เพราะมันเป็นมาตั้งนานแล้วครับฉะนั้นถ้าเราทำได้ในมุมการเป็นเจ้าภาพเราก็ทำให้มันดีเพื่อเป็นต้นแบบชาติอื่นเขาก็จะทำตามและผมเชื่อว่าชาติอื่นก็เคยจัดการแข่งขันได้ดีก็มีมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็เกาะติดเรื่องของซีเกมแน่นอนหลังจากนี้นะครับความถี่ก็อาจจะเยอะขึ้นเดี๋ยวดูประเด็นกันหน่อยว่ามันจะมีกีฬาเพศไหนบ้างที่อาจจะต้องถูกพูดถึงกันนะครับเพราะว่าในครั้งก่อนเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะมากกีฬาที่ตัดสินด้วยสายตาคงต้องโฟกัสไปนะครับอย่างเช่นคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเป็นพิเศษมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะกีฬาต่อสู้เนี่ยกัมพูชาเขาก็ค่อนข้างหวังเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเคลียร์ริมเส้นนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของซีเกมนะครับแล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะได้สัมภาษณ์บรรดานักกีฬา ผู้จัดการทีมหรือคนที่เกี่ยวข้องกับข่าวที่อยู่ในกัมพูชาหรือว่านักข่าวของเราที่ไปเกาะติดที่นั่นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเดินทางไปอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อไปรายงานข่าวซีเกมกลับมาให้พวกเรารับชมกันทั้งในช่องทางของออนไลน์และก็ทางทีวีด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเคลียร์ริมเส้นในวันนี้นะครับ2ช่องทางเหมือนเดิมฝากกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube Thairath Online นะครับแล้วก็ใน Facebook Thairath Sport เนี่ยก็สามารถกด follow เอาไว้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ทุกคอนเทนต์ที่ผมลงด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ